มันจะเป็นวงกลมสัญลักษณ์ของมันก็จะเป็นรูป เป็นรูปแม่น้ำลำตะคองเป็นหลักเลยนะสีเขียวๆก็จะเขียนว่า GEOPARK เลย
ครับ
ไม่แน่ใจว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่ผมได้ผ่านเส้นทางแห่งนี้ ซึ่งวิวของเขื่อนลำตะคองที่เพิ่งผ่านไปนั้น ก็ทำให้ผมได้นึกถึงสถานที่สำคัญบางอย่างของเมืองแห่งนี้หลังจากขับรถผ่านเข้ามาตัวเมืองโคราชแล้ว ผมปักหมุดแรกไว้ที่ต้นไทรท่าช้างในอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ก่อนที่จะรู้ตัวอีกทีว่าเพลงที่ทำมาผมอินไปกับระหว่างทาง จะทำให้ผมเลยจุดหมายมากว่า 10 กิโลเมตร
เหมือนผมจะขับเลยมานะครับ ดีว่า ขับเข้าเมืองแล้วเพลินนะไม่ได้สนใจเลยว่าไปทางไหน หูฟังก็ฟังแต่เพลงก็ไม่ได้เปิดแมปนะครับ น่าจะขับเลยมาแล้วนะไทรงามท่าช้าง ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติ เมื่อกี้ผมเจอป้ายบอกให้เลี้ยวเข้ามาทางนี้ด้วยนะ กลับไปเมื่อกี้มองไม่เห็นนะ
ผมมาถึงไทรงามท่าช้างในช่วงใกล้จะเย็นวัน นี่คือสถานที่แห่งแรกของผมในเส้นทางท่องเที่ยวที่เรียกว่าโคราช GEOPARK ต้นไทรขนาดใหญ่ที่มีอายุกว่า 200 ปี แผ่กิ่งก้านปกคลุมไปทั่วพื้นที่สาธารณะของหมู่บ้าน ซึ่งพอได้เดินเข้ามาดูใกล้ๆแล้วก็ทำให้รู้สึกเหมือนได้เข้าไปในอาณาจักรโบราณยุคสมัยก่อน เป็นต้นไทรต้นเดียวที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยได้เห็นมาด้วยอากาศอบอ้าวในช่วงต้นของฤดูร้อน ทำให้การหลบแดดในสถานที่แห่งนี้ของผมเป็นไปอย่างร่มรื่นและไม่เร่งรีบ ก่อนที่ผมจะลุกออกไปเดินทางต่อ และได้สังเกตเห็นอะไรหลายอย่างที่เปลี่ยนไปในรอบๆของตัวเอง
ที่เดียว ทำเสื้อขาวผมเละขนาดนี้ โอ้โห ง่าย ง่าย โอเคมาเล่นด้วยกันหน่อย กำลังจะถ่ายแขนตัวเองให้ดูนะว่ามันไหม้นะ เชื่องดีจริงๆ ดีมากไม่รู้มีใครเห็นมือผมไหมครับ ดูแดดเผาแล้วครับเนี่ย แม้ดูดิ นี่ขนาดผม ทาครีมกันแดดแล้วนะ ไม่ใช่แค่มือนี้นะนี่มือนี้ด้วยเนี่ยดู เนี่ยให้ดูเลยเนี่ยไหม้มายันขึ้นแขนเลยนะครับ ขนาดทาครีมกันแดดแล้วนะ
ห่างออกไปไม่กี่กิโลเมตร ผมตั้งใจจะเดินทางไปที่สะพานดำณบ้านตะกุดขอน สะพานข้ามลำน้ำมูลของรถไฟ ที่มีการขุดค้นพบไม้กลายเป็นหินในปีพ.ศ. 2464 เป็นการขุดพบระหว่างที่สร้างทางรถไฟ ชาวบ้านในอำเภอเฉลิมพระเกียรติจึงมีความเห็นพ้องต้องกันว่าควรที่จะได้มีการอนุรักษ์และพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ไว้ ให้เป็นอนุสรณ์ทางประวัติศาสตร์และยกระดับมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในปัจจุบัน คงไม่ต้องบอกอะไรมากเกี่ยวกับความชอบที่ผมมีต่อรถไฟ จะว่าไปแล้วพักหลังๆผมก็คิดได้ว่าตัวเองนั้นห่างหายจากการเดินทางด้วยรถไฟมาสักพักแล้ว เพราะเหตุนั้นเองจึงทำให้เย็นวันนี้ก่อนที่แสงสว่างจะดับลง คงจะมีรถไฟสักขบวนสองขบวนแล่นผ่านมาให้ผมที่ตั้งตารอได้ชื่นใจบ้าง
อะไรมาเกาะเต็มขาเลยครับเนี่ย เม็ดอะไร เต็มขาเลยครับ แตะแล้วเจ็บด้วยนะ <laughs> โอ้ย
วันนี้คงเป็นวันที่ผมทำเวลาได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อาจเป็นเพราะมาถึงโคราชช้ากว่าที่คิดไว้สักหน่อย หลังจากกลับเข้ามาเก็บสัมภาระที่ห้องพักในเมืองแล้ว ก็ตั้งใจไว้ว่าจะออกไปหาอะไรทานและแวะไปไหว้ย่าโมในยามค่ำคืน ผมเคยเห็นภาพนี้ในช่วงเที่ยงวันเมื่อ 6 ปีที่แล้ว ภายนอกอาจดูไม่เปลี่ยนไปต่างจากภายในของตัวเรา ที่ภายในใจของผมมีแต่พรที่ว่าขอให้การเดินทางในโคราชครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดี และเงยหน้ามองรูปปั้นของท่านอย่างจริงใจ แด่วีรสตรีผู้มีส่วนกอบกู้เมืองนครราชสีมาจากกองทัพเจ้าอนุวงศ์
ไม่ใส่แล้วนะเสื้อขาวครับวันนี้ เดี๋ยวเลอะอีก ไป วันนี้ไปลุยกัน
ในช่วงสายของวันที่2ผมเก็บกระเป๋าออกจากที่พักและมีปลายทางแรกเป็นปราสาทพนมวัน ดูเหมือนว่าในวันนี้ผมจะต้องทนกับสภาพอากาศที่ร้อนตลอดทั้งวัน คงจะมีมุมหลบแดดในเส้นทางตามรอย GEOPARK ของปราสาทพนมวันอยู่บ้างปราสาทพนมวันเป็นโบราณสถานสถาปัตยกรรมในคติความเชื่อของเขมรโบราณ สร้างราวพุทธศตวรรษที่ 16-17 เพื่อเป็นเทวสถาน เป็นปราสาทหินที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 5 ของประเทศไทย ตัวปราสาทพนมวันนั้นสร้างเป็นปรางที่มีชนวนติดต่อกันเป็นรูปสี่เหลี่ยม มีความยาว 25.50 เมตร และกว้าง 10.20 เมตรนี่คือหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักอย่างดีในเมืองโคราชแห่งนี้ การเดินทางตามรอยเส้นทาง GEOPARK ในช่วงใกล้เที่ยงวันนั้นทำเอาผมต้องหาวิธีรับมือกับสภาพอากาศให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งพอเดินดูรอบๆแล้วรูปทรงของปราสาทก็ทำให้แอบนึกถึงเขาพนมรุ้งที่จังหวัดบุรีรัมย์อยู่เหมือนกัน
ตกใจเสียงนก
ผมมักจะเก็บคำพูดของคนรอบตัวที่ว่าจังหวัดทางภาคอีสานของเรานั้นไม่ค่อยมีอะไรน่าเที่ยวมาคิดอยู่บ่อยๆ ซึ่งเมื่อเราได้เปิดใจสืบเสาะตามจุดสำคัญต่างๆไปทีละเรื่อยๆ คำว่าไม่มีอะไรน่าเที่ยวในหัวสมองของผมนั้นก็เริ่มหดตัวเล็กลงจากผลพวงของเรื่องราวที่เติบโตขึ้นในระหว่างทาง เพราะถ้าให้เรามองย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นของแต่ละสถานที่สิ่งปลูกสร้างที่ดำรงชีวิตอยู่ได้ทั้งหมดนั้นล้วนมีจุดกำเนิดมาจากความว่างเปล่า จะว่าไปแล้วก็เพิ่งนึกได้ว่ายังไม่ได้ทานอะไรเลยตั้งแต่ออกจากที่พักมา ก่อนที่จะได้เดินทางไปเรียนรู้เกี่ยวกับข้อมูลการกำเนิดของโคราช GEOPARK มากยิ่งขึ้น
ร้อนแบบโห เพลียแดดเลยอะ แล้วต้องขับสภาพอย่างนี้นะ แต่ละที่อยู่ไกลกันมากเลย
ณ ศูนย์ข้อมูลโคราช GEOPARK ที่มีชื่อเรียกกันว่าพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน ที่นี่คงมีคำตอบทั้งหมดให้ผมได้หายสงสัยเกี่ยวกับต้นกำเนิดของคำว่า GEOPARK หลังจากซื้อตั๋วจากพี่พนักงาน และได้คำแนะนำว่าให้เดินตามใบไม้สีเขียว ก็ทำให้ผมได้เห็นเรื่องราวการปรับตัวเข้ากับโลกยุคใหม่ ที่มีการให้ความสำคัญทั้งไม้กลายเป็นหิน หรือแม้แต่การขุดพบซากดึกดำบรรพ์หลากหลายชนิดในพื้นที่ของจังหวัดโคราช นั่นเองที่อาจจะเป็นต้นกำเนิดของดินแดนที่เรียกว่า GEOPARK ภายใต้ปรัชญาที่ว่าเรียนรู้อดีต เข้าใจปัจจุบัน และจินตนาการอนาคต
คือทำไมถึงเป็น geopark ก็เพราะว่า อาจารย์ประเทืองอะค่ะและคณะทำงานเนี่ยเขาได้ทำการวิจัยแล้วว่าพื้นที่นครราชสีมาเนี่ยมันมีพวกแหล่งวัฒนธรรมเนาะแหล่งวัฒนธรรมแหล่งเศรษฐกิจ แล้วก็นิเวศวิทยาที่สำคัญทางด้านธรณีมรดกต่างๆอย่างเงี้ยทีนี้เขาก็ดูจุดกำเนิด
ครับ
ก็คือเริ่มจากลำตะคองแม่น้ำลำตะคองอะนะคะ เขาก็ดูว่าแม่น้ำลำตะคองเนี่ยมันไหลไปทางไหนบ้าง มันก็ไหลตั้งแต่อำเภอสีคิ้วเนาะลำตะคองเริ่มต้นที่สีคิ้วนะคะป๊าดไหลไปเลยผ่านไปสีคิ้วสูงเนินขามทะเลสออำเภอเมืองแล้วก็อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
ปรากฏว่าเอ้าลำตะคองเนี่ย มันผ่านไปห้าอำเภอเอง แล้วทีนี้อาจารย์อ่ะก็เลยไปดูว่าแล้วห้าอำเภอเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อ๋อ
ปรากฏว่ามันมีความสำคัญทางด้านของธรณีวิทยา นิเวศวิทยาแล้วก็มรดก แล้วก็พวกภูมิวิทยาต่างๆอะไรเงี้ยท่านก็เลยโอเครวมห้าอำเภอที่แม่น้ำลำตะคองไหลผ่านแค่ห้าอำเภอเนี่ยแล้วก็ทำเรื่องจัดตั้งเป็นโครงการ
อ๋อ ครับ
geopark ขึ้นมาซะ โคราช GEOPARK
อ๋อเลยเป็นที่มาของโคราช GEOPARK แต่ว่ามีแค่5อำเภอใช่ไหมครับ
ใช่ มีแค่ห้าอำเภอโคราช GEOPARK
แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงครับว่าตรงไหนเป็น geopark บ้างสมมติเราไปแต่ละอำเภออะไรเงี้ยครับ
ก็มันจะมีสัญลักษณ์ โคราช GEOPARK มันจะเป็น
หรือว่าเราต้องหาคำว่า geopark อะไรเงี้ยไหม
ใช่ใช่มันจะเป็นวงกลมสัญลักษณ์ของมันก็จะเป็นรูป เป็นรูปแม่น้ำลำตะคองเป็นหลักเลยนะสีเขียวๆมันจะเขียนว่า geopark เลย
ครับ
แต่ว่าไปห้าอำเภอยังไงก็เห็นจริงๆแล้วแม่น้ำลำตะคองเนี่ยมันเป็นแม่น้ำที่ต่อมาแต่ว่ามันโดนภูเขาอะกั้น มันโดนภูเขากั้น
อืม ครับ
แล้วทีนี้เขาก็เลยเหมือนแบบเป็นจุดกำเนิดตรงเนี้ย กั้นไว้ ลำตะคองแล้วก็ไหลไหลไหลผ่าน ก็คือ5อำเภอนะตอนนี้อาจารย์ประเทืองอ่ะ เขาก็กำลังทำให้คนในพื้นที่อ่ะรับรู้มากขึ้นว่าพื้นที่ที่คุณอยู่น่ะกำลังพัฒนาให้เป็นโคราช GEOPARK นะเป็น GEOPARK เราได้อะไรก็คือชุมชนอ่ะได้เต็มๆเลย
ครับ
ก็คือความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนขึ้นอะไรประมาณนี้
ข้อมูลเล็กๆน้อยๆจากพี่ไกด์คนหนึ่ง ที่ผมได้สบตาคุยด้วยแล้วก็ทำให้รู้สึกได้ว่า พี่เขามีความชอบและศึกษาเรื่องราวของพื้นที่แห่งนี้ได้อย่างดีเยี่ยม ก่อนที่พี่ๆเขาจะให้โบรชัวร์แผนที่ท่องเที่ยวติดมือผมกลับมาทำให้ผมเลือกที่จะเดินทางไปวัดธรรมจักรเสมารามตามคำแนะนำของพี่ไกด์ผู้ใจดี ที่อยากให้ผมได้ไปเห็นพระนอนหินทราย
นายมาถ่ายรูปพระนอนนี่ลูก
ครับพระนอนไปทางไหนครับอ่ะ
เนี่ยพระนอนนั่นถึงแล้วลูกนั่นน่ะติดโบสถ์นั่นน่ะนะ
อ๋อเข้าไปในนั้นใช่ไหมครับโอเค
จ้า นั่นน่ะลงไปนั่นเลยลูกไป
โอเคครับผมขอบคุณครับผม
ครับ
พระนอนหินทรายอายุกว่า 1,300 ปี แต่เดิมพื้นที่บริเวณของวัดแห่งนี้เป็นศาสนสถานในสมัยทวารวดี โดยมีโบราณวัตถุที่สำคัญคือพระพุทธรูปปางไสยญาติ สร้างขึ้นด้วยการนำหินทรายขนาดใหญ่หลายก้อนมาประกอบเข้าด้วยกัน มีความสูง 2.80 เมตร ความยาว 13.30 เมตร ที่มีความเก่าแก่และใหญ่ที่สุดของประเทศไทย พระพุทธรูปองค์นี้ประดิษฐานอยู่ในอาคารก่ออิฐรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่ดูๆไปแล้วถ้าไม่ได้สังเกตด้วยตาจริงๆ ก็คงจะไม่ทราบถึงจุดที่ตั้งอยู่ของท่านเหมือนกับผมที่มาในตอนแรก การเดินตามรอยเส้นทางโคราช GEOPARK นั้นทำให้ผมทะเลถลายกับจุดต่างๆมากกว่าที่คิด หลังจากได้กางแผนที่ท่องเที่ยวออกมาดูแล้ว ผมลังเลใจอยู่ว่าค่ำคืนนี้ผมอยากจะฝังตัวอยู่ที่นี่อีกสักคืนจะดีหรือเปล่า เพราะนอกเหนือจากวัดป่าภูผาสูงที่ผมกำลังจะได้ไปเยือนนั้น ยังคงมีอีกหลายจุดท่องเที่ยวที่เจ้าถิ่นได้แนะนำมา ผมขี่รถออกจากวัดพระนอน และเดินทางเข้าสู่เส้นทางไปวัดป่าภูผาสูง
ถ้าจะไปชมวิวลงไปตรงนี้แต่เนี่ยมีการก่อสร้างอยู่แต่ก็น่าจะลงได้
ได้ใช่ไหมครับ
ยังไม่เสร็จ มันก็ผ่านไปดูผ่านทะลุไปนู่น
อ๋อคือ มาตอนเขากำลัง renovate พอดี <laughs> โอเค ขอบคุณครับผม มาตอนวัดกำลัง renovate ใหม่นะครับ ผมเลยไม่รู้เลย ดูรูปดูอะไรมาเหมือนแบบ เป็นคนละที่คนละจุดเลยนะ
วัดป่าภูผาสูง เป็นส่วนหนึ่งของเขาเควสตาที่ทอดตัวออกไปทางด้านข้างตลอดขอบที่ราบสูงโคราช ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแห่งขุนเขาพื้นที่กว่า 2,800 ไร่ บนเทือกเขาภูหลวงหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเขาเจ้าพ่อ แต่จะว่าไปในวิวที่ผมได้ยืนอยู่นั้น ก็ดูจะมีการบูรณะการก่อสร้างให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งในระหว่างนั้นเองที่ผมได้มองเห็นบางอย่าง
เมื่อกี้ผมถามคุณป้าที่เขากำลัง ทำสถานที่นะครับ พอดีผมเหลือบไปเห็นวิววิวหนึ่งในโดรนแล้วก็ เขาบอกว่าชื่อผาสูงอะไรก็ไม่รู้แต่ต้องลงไปด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวผม ขี่แล้วก็ลองไปดู เขาบอกว่าลงไปแล้วจะเจอ บันไดทางขึ้นนะครับ บันไดทางขึ้น อ๋อ นี่เหรอ นี่ครับ ตรงนี้แน่เลย โอเค โอเค
และผมก็ได้ขึ้นมาเจอกับจุดที่เรียกว่าภูผาสูง ที่เป็นที่ตั้งของเขาเควสตาในมุมที่ดีที่สุด ที่วิวของซันเซ็ตพอจะทำให้ผมได้ปล่อยใจไปกับแสงสุดท้ายที่ผ่านเข้ามายังตรงหน้า ทิวทัศน์ที่ควรค่าแก่การชาร์จพลังใจให้กับชีวิต เสมือนเป็นท่วงทำนองของเพลงเพลงหนึ่ง ที่คงไม่มีใครอยากจะพลาด verse สำคัญที่จับใจความได้ดีที่สุด แม้ในยามที่ต้องได้ยินเสียงรบกวนอื่น ที่จะทำให้เราได้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดได้ในชั่วพริบตา เพียงเพราะเวลาอันแสนสั้นนั้นมอบความหมายที่ดีที่สุดให้แก่เรา ได้เวลาค่ำที่ผมจะต้องลงจากยอดเขา และมองหาที่พักในค่ำคืนนี้ณตัวเมืองของอำเภอสีคิ้ว เมืองที่ใกล้ที่สุดที่ผมพอจะไปปักหลักพักผ่อนได้ในคืนวันนี้ สำหรับนักเดินทางที่ตากแดดมาทั้งวัน ขอแค่ได้มองเห็นไดร์เป่าผมในห้องพักนั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับผม เช้าวันใหม่หลังจากที่ได้นั่งแกะรอยแผนที่ในโบรชัวร์มาเล็กน้อย ก็ทำให้ผมมาเริ่มต้นณแหล่งหินตัดสีคิ้ว แหล่งวัตถุดิบหินทรายที่สำคัญแห่งหนึ่งในอดีต ที่ใช้สำหรับการก่อสร้างอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ซึ่งจะมองเห็นร่องรอยการกระทำของมนุษย์โบราณที่ขุดตัดหินเป็นก้อนเหลี่ยมๆ เป็นข้อมูลที่ตรงกับพี่ไกด์ที่เล่าให้ผมฟังว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการก่อสร้างสถานที่ต่างๆ รวมไปถึงปราสาทพนมวันที่อยู่ในตัวเมือง เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมเลือกจะเที่ยวก่อนที่จะกินมื้อเช้า และขับรถออกมาไม่นานผมก็แวะมาที่วัดเลิศสวัสดิ์เขาจันทน์งาม เพื่อมาเยี่ยมชมกับภาพเขียนสี 4,000 ปีที่ใครหลายคนพูดถึง และเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญที่ถูกซุกซ่อนอยู่ทั่วทุกจุดของเส้นทาง GEOPARK ผมเดินเข้ามาด้านในและได้ทราบว่านอกเหนือจากภาพเขียนสีที่อยู่ไม่ไกลแล้ว ยังมีอีกหลายจุดในที่แห่งนี้ที่น่าสนใจ แต่นั่นก็คงจะเป็นการตัดสินใจหลังจากได้เห็นเป้าหมายที่สำคัญมาก่อน และผมก็มาเจอกับภาพเขียนสียุคโบราณ 4,000 ปี ที่ดูๆไปแล้วก็มีความชัดมากที่สุดเท่าที่ผมเคยได้เห็นมา ภายใต้ความเชื่อที่ว่าดินแดนที่ราบสูงภาคอีสานนั้น เคยเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของมนุษย์โบราณยุคก่อนประวัติศาสตร์ โดยสะท้อนให้เห็นถึงชีวิตคนที่เป็นสังคมเกษตรกรรม มีการรวมกลุ่มเป็นชุมชน ร่วมกันทำพิธีกรรมและกิจกรรมตามความเชื่อในสมัยนั้นผมเดินตามเส้นทางเข้ามาด้านใน ซึ่งหลังจากเห็นป้ายชี้ไปทางด้านหน้าแล้ว ก็ได้แต่เดินไปตามทางที่มองเห็นณเวลานั้น ก่อนที่จะเดินเข้ามาด้านในได้สักระยะ และได้เจอพี่ๆกลุ่มหนึ่งที่มาบอกกับผมว่าผมเข้ามาทางออก
เข้าไปอีกลึกไหมครับพี่
ลึกไหม
ข้างในเขามีอะไรล่ะครับ
มีแผนที่ไหม
ไม่มีครับ
เอาไม่มีแผนที่เหรอทางนั้นได้
เดินมาไม่รู้เลย
เดินแบบไม่รู้ใช่ไหม
บอกผมก็ได้ครับ
เอาไปเลย
เพราะว่าพี่เนี่ยพี่จะลงแล้วพี่จะสุดแล้ว
เดี๋ยวไปดูนะอ๋ออันนี้คือเรามา ทางนี้เหรอครับ
เนี่ยพี่มาทางนี้แต่เราอ่ะมาทางนี้ เนี่ยเรามาเส้นนี้
อ๋อแต่ขากลับคือผมต้องวนกลับอีกด้านหนึ่ง
จ้ะจะได้เห็นสองด้าน
ใช่อันนี้เราผ่านตรงนี้มาแล้วใช่ไหม
ครับ
ต่อไปเราก็จะเป็นกุฏิผา ตรงเนี้ย
เจอไซคู่ก่อนค่ะเอ้ยตะเคียนคู่ก่อนค่ะ
กุฏิ ตะเคียนก็ตะเคียน800 ปีตรงนี้นี่
ครับ
เสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าผา
แล้วก็ไป กุฏิเก่าเอ้ยกุฏิหน้าผา
กุฏิหน้าผา เสร็จแล้วก็จะเป็น ทานลำธารไซคู่ตรงนี้
ไซ
อ่า
คือวนตอนนี้ก็จะวนกลับละ
โอเคผมลองดู ตอนนี้ผมว่าผมน่าจะหลงแล้วนะ เดินเข้ามาแล้วก็ เหมือนทางมัน ไปทางนั้นจริงๆเหรอ มันแบบ ดูไม่ใช่ทางเดินเลยอะแล้วเมื่อกี้ผมลองย้อนไปอีกทางหนึ่ง มันจะมีตรงจุดที่ท่อน้ำแยกกัน แต่ว่าไปทางนั้นก็ เจอบ้าน ของ พระนะครับ แล้วมันก็สุดทางอะ ผมก็เลยเดินมาทางนี้แต่ว่า ทางมันไม่น่าเดินเลยมันเป็นเพราะว่าผมอะ เข้ามาทางออกนะ ก็เลยไม่มีป้ายบอก ใจนึงก็ไม่อยากหลงป่านะ ผมย้อนกลับมา ทางเมื่อกี้เหมือนผม เจอนะ เมื่อกี้ตอนที่ผมเดินเลยไป ทางนู้นนะครับนี่มันมีทางเลี้ยวขวาเข้ามาตรงนี้ เดี๋ยวผมเพิ่งเห็นป้ายตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีป้ายอยู่ด้านหน้า เหมือนกับบอกว่าเรามาทางนี้นะ เหมือนจะเจอผมอาจจะเดินเลยไปเองนะ
การเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองคิดนั้นเป็นสิ่งที่ดีต่อชีวิตเสมอ แม้บางครั้งอาจจะต้องหลงทางหรือพบเจอกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ความกลัวคงเป็นสิ่งเดียวที่จะเข้ามาแทนที่อย่างไม่มีเหตุผล ซึ่งก็โชคดีที่ผมไม่ได้ถอดใจเดินกลับไปซะก่อน ทำให้ผมได้มีโอกาสมานั่งก่อหินแห่งความทรงจำเป็นของตัวเองไว้สักอัน ผมยังคงพกความชอบของการเที่ยวคนเดียวไว้ในใจอยู่เสมอ แม้ในช่วงวัยที่เติบโตขึ้น จะเรียกร้องให้ตัวผมนั้นอยากเข้าสังคมเพื่อค้นหาตัวตนที่แตกต่าง ปฏิเสธไม่ได้ว่ามนุษย์นั้นถูกสร้างมาเพื่อให้มีใครสักคนคอยรับฟังเรื่องราวต่างๆในแต่ละวัน นั่นคือส่วนประกอบของความสำเร็จในการใช้ชีวิตในหนึ่งวัน ที่ผมได้เรียนรู้จากประสบการณ์ทั้งหมดของการได้ใช้ลมหายใจบนโลกใบนี้ ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วหากว่ายังไม่มีตัวตนของใครผ่านเข้ามา เขายายเที่ยงคงจะมีตัวตนเก่าๆของผมในวันวานหลงเหลืออยู่บ้าง แด่ทิวทัศน์ในมื้อเที่ยงของวัน ภาพตรงหน้ายังคงสวยงามอยู่เหมือนเดิม ต่างกันเพียงแค่ช่วงวัยในความคิดของผมณตอนนี้ ที่ในบางครั้งก็มักจะมองหาเส้นทางครั้งใหม่ที่แตกต่างออกไป กระแสลมนั้นเปรียบเสมือนเป็นสัญญาณเตือนช่วงชีวิตของมนุษย์ ที่ทำให้เราต้องกระตือรือร้นที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ให้มากขึ้นทุกวัน ความทรงจำคงจะมีค่าที่สุด ก็ต่อเมื่อเราจะได้มองเห็นตัวตนในพื้นที่ที่จากมา และภาวนาให้เราได้กลับมาพบกับทิวทัศน์แบบนี้ตลอดไปเมื่อใจต้องการ